สวัสดีครับ แล้วจะพูดอะไรต่อ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ NaguNo นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวของวาโนะคุนิอุซปฮาจินะครับ หรืออุซปวาโนะนั่นเอง ก็ตัวละครนี้เพิ่งสุ่มไปเมื่อคลิปที่แล้ว 420 420 440 ดิ ใช่ คือสุ่มวน 2 รอบ ได้มาเวล85 เองนะฮะ แต่ว่าได้สีแดงตัวอื่นมาค่อนข้างเยอะแยะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเอามาใช้งานได้จริงหรือเปล่า ตัวนี้ผม ไปเก็บบูทให้มันได้ 20 แล้ว แต่ว่าสกิลยังอัพไม่ได้นะ ของขาด ไม่ใช่แบบเสพยาของขาดอะไรอย่างนี้นะ คือของมันขาดจริงๆ เพราะว่า ID นี้ไม่ได้เล่นเลย มีแต่ดองเพชรนะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ในคลิปโหมด EXP นะครับ ก็มีคน ให้คำแนะนำมาแต่แบบให้คำแนะนำเหมือนกันเป็นการแซะนิดนึงเนาะ เขาว่าอย่างนี้นะ เป็นช่องที่สาระน้อยมากอันนี้ผมแบบ เอ๊ะ ถ้าคุณถึงพูดอย่างนี้ แต่ผมลองคิดดูอีกที เอ๊ะ มันก็จริงมันน้อยจริงๆมาก แล้วเขาก็บอกว่าแทบจะไม่มีเลย ใช่ มันไม่มีเลย ซึ่ง สาระเนี่ย เดี๋ยวผมขอไว้พูดตอนอ่านทั้งหมดก่อนนะฮะ เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับช่องอื่นเนี่ย เทียบได้นะครับ ผมไม่ว่าเลย เปรียบเทียบได้ แต่ว่าเขาบอกว่าให้ผมมีสาระเยอะๆหน่อย คุณต้องการสาระแบบไหนอ่ะ อันนี้ผมขอถามหน่อย แบบ ยังไงอ่ะ คือสาระในเกมมันมีอะไรบ้างล่ะครับ ถ้าคุณอยากสาระเนี่ย ช่องอื่นเขาก็ทำ ก็ไปดูช่องอื่นครับ ถ้าเกิดไม่ชอบแบบคลิปไม่มีสาระ คุณแค่ปัดนะ หรือกากบาทคลิปทิ้งแล้วไปดูช่องอื่น อันนี้จะง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องมาเม้นอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นเม้นที่สาธารณะ แล้วก็อะไรนะ คนดูคนติดตามน้อยมาก เห็นทำมานานแล้ว อันนี้เหมือนกับว่า เหยียดนิดนึงนะแบบ มึงช่องมึงทำมานานแต่ว่าคนติดตามน้อยกับวิวน้อย ไอ้ตรงนี้ผมขอพูดตรงๆว่าผมไม่ซีเรียสเว้ย ผมไม่ได้หวังคนดูกับ คนติดตามเลย ผมทำมาเพื่อสนุกตัวเองนะครับ คุณจะดูได้เลยครับว่าช่องผมเนี่ยเล่นเอาสนุกอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นเกม ใช่ครับ มันเป็นเกม ใช่ มันอาจจะเป็นเกมที่อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ในการแบบชนะ เพราะว่ามันต้องดึงธงใช่ไหมถึงจะชนะ แต่ทำยังไงแบบให้ไปหลอยธงยังไงให้มันชนะใช่ไหม แต่เกมนี้ คือแค่คุณแค่เล่นน่ะ ถ้าคุณรู้ว่าต้องทำหน้าที่อะไร มัน ก็ชนะได้ครับ แต่อยู่ที่แบบจังหวะ กับทีมเนาะ แล้วก็ซับของแต่ละคนอีก นี่ผมพูดตรงๆนะเว้ย แล้วก็สาระน้อยมาก อย่างที่บอก สาระน้อยก็ไปดูที่อื่น แต่ว่าผมติดตรงคำว่าคุณภาพเนี่ย คุณภาพช่องผมมันทำไมเหรอ คือน้อยยังไงคุณหมายถึงคุณภาพเนี่ยคุณหมายถึงอะไรหรือเปล่าคุณหมายถึงภาพเสียงเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าคือถ้าเกิดผมขยันเนี่ยเอฟเฟกต์กับเสียงเนี่ยผมก็พยายามจะยัดมาให้มันดูสนุกนะแต่ถ้าไหนมันขี้เกียจก็จะมีแต่ sound ประกอบเพลงเฉยๆนั่นแหละโอเคบ่นมามากแล้วเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับเรื่องเนี้ยลืมเถอะไม่ต้องไปเม้นว่าอะไรเขาก็ได้นะแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเม้นและมีสิทธิ์ที่จะ ออกคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้นะครับแต่ว่าแนะนำแบบนี้แบบแซะเนี่ยผมโคตรแบบเอ๊ะ มันก็จริงนะตรงสาระที่ไม่ <laughs> แต่ก็แบบ ไอ้คำว่าคนดูน้อยอยากทำมานานคนดูน้อยคนติดตามน้อยก็เรื่องของผมครับนะ ผมแล้วคุณเห็นเหรอว่าผมช่วงนี้ผมลงคลิปแบบ ยังไง ลงคลิปบ่อยเหรอคือผมมีอย่างอื่นที่ต้องทำนะครับ ฝากไว้นะครับ โอเคเรามาดูที่กระสุนดาวเขียวกันนะครับเป็นท่าที่ไว้ป้องกันซะมากกว่าแบบให้ฝั่งตรงข้ามเดินมาแล้วกระเด็นนะครับแต่ว่าท่านี้สามารถดอทได้นะ skill โจมตีจะมีอยู่ที่แค่69นะครับที่เลเวล5ทำให้กระเด็นอันนี้ผมพูดไปแล้วแล้วก็จะลดการโจมตีของฝั่งตรงข้าม 30% ระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill นะอยู่ที่20วินาที cooldown skill อยู่ที่15วิพูดอย่างรวดเร็ว ต่อไปไม้ตายกลุ่มดาวตกทะลวง ที่เลเวล5 skill โจมตีอยู่ที่615ทำให้ผลซัดปิวนะฮะหรือกระเด็นนั่นเองความเร็วฝั่งตรงข้ามจะลดลง 10% ระยะเวลาของเอฟเฟกต์ skill อยู่ที่20วินาที cooldown skill อยู่ที่27วินาทีนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่เลเวล5นะเพราะผมอัพไม่พอผมอัพได้แค่นี้เวล3อันนี้อัพได้แค่เวล2เนาะก็อาจจะเบานิดนึงอันนี้ trait ของตัวละครมันนะครับมันทำให้ negative ของพิโรน่าไร้ผลนะครับ บาง แล้วก็การโจมตีของอุซปเนี่ยจะติดตามฝั่งตรงข้ามไปนั่นเองเนาะและโจมตีฮิตที่3เนี่ยจะติด มีโอกาสติดไฟ 50% นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นกระสุนระเบิดเนาะ ต่อมานะครับเมื่อเราจะถูกฆ่าเนี่ยเราจะเด้งเลือดเราจะเด้ง 5% นะครับ1ครั้งเนาะ กูพูดให้เร็วที่สุดแล้ว ต่อมานะครับเมื่อเราอยู่ในธงตัวเองเนี่ยความเสียหายจะได้รับลดลงเนี่ย 30% เลยนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตใน 15% และลดเวลา cooldown skill 1 15% นะครับเมื่อเราทำให้ ฝั่งตรงข้ามกระเด็นได้นะครับกระเด็นออกไปนั่นเองนั่นแหละด้วย skill 1อะไรประมาณนี้ ต่อมา trait ที่2จะลดเวลา cooldown skill 2เร็วขึ้น 50% นะครับเมื่อเราเนี่ยอยู่ในธงของตัวเองนะแล้วก็อันต่อมาครับเราจะไม่กระเด็นนะครับหรือว่าจะไม่ล้มลงเนาะเมื่อเรามีเกจธงที่มากกว่า 80% นะครับผม ในธงของเรานะผมจะพูดเร็วไปไหนเนี่ย ก็มีก็คร่าวประมาณนี้แหละ ก็เพราะว่าต้นคลิปบ่นเรื่อง อันนั้นไปเยอะแล้วผมก็ไม่อยากให้ตัวเองอะไรมากมายก็จะรีบพูดแล้วก็จะรีบไปนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวโอเคไปดูตายหนึ่งกันเลยนะ ตอนแรกก็ด่านโอ้โหด่านชามันดี้เลยด่านที่แบบตึงแล้วเนี่ยตึงสุดๆเลยกับสายโล่ที่แบบแม่งเดินช้าอยู่แล้ว โอเค โอซบเป็นตัวละครสายโล่ตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเห็นคนอื่นเขาว่าป่วน ในเม้นนะ ในคลิปที่แล้วเพราะว่า skill มันไกลใช่ไหมแต่ว่า skill หนึ่งไม่ไกลนะเพราะว่ามันเป็นไว้แบบเหมือนกับป้องกันธงอ่ะแบบใครจะเดินเข้ามาดึงธงอ่ะมันเหมาะกับด่านแคบๆเนาะแต่ว่า มัน dodge ได้นะเว้ยเพราะว่า skill มันมี damage ไงเวลากระเด็นอ่ะ โอเคผมไปแอบเล่นมาครับตาหนึ่งก็ได้ MVP นะ ก็คือไปลองตัวละครนั่นเอง ฝั่งตรงข้ามเวล100เลยว่ะ <laughs> กูแบบ15เอง ให้ตายเถอะ ดวงเขาคงจะดีอ่ะคงไม่ยัดเศษละมั้งหรือว่ายัดเศษวะ น่าจะยัดละมั้ง เริ่มสักทีเราเป็นสายโล่จริงๆเราแย่ง queen แม่งเลยก็ได้ครับไม่ต้องดึงนะพวกมึงอ่ะไปทำหน้าที่ตรงอื่นไป แล้วเราจะชาร์จเก็บธงนะฮะก็สายโล่ก็ทำหน้าที่อย่างนี้ไปฮะเราไม่รีบอะไรฮะ ช่วงนี้เห็นโปรระบาดนะแบบไม่ใช่เดินอยู่ในบ้านโดนตีตายหมดเลยแต่ว่า เกมมันไม่ยอมแก้มันเป็นอะไรอุ้ยเดี๋ยวก่อนต้องลงอ๋อไม่เป็นไรข้างล่างน่าจะมี queen ปะ queen หรือใครวะ ตรงกลางเราก็โดนแบบโดนฝั่งตรงข้ามดึงไปนะ โอเคเราก็แบบเอาช่วยเพื่อนเอาเป็นโรค ชักกระตุกนะ <laughs> โอเคแล้วก็ดึงไปนะครับ ตัวเราไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราดู minimap บ่อยๆนะครับเพื่อนข้างล่างเราโดนลุมนะครับเราต้องไปช่วยเพื่อนเนาะเพราะว่าข้างบนแม่งอยู่3ตัว แต่แล้วกล้องมันสะบัดอะไรวะเนี่ย นี่ไงดอกบัว ดูนะผมบอกว่า skill dodge ได้จริงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม dodge ให้ดู อ้าวอะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย dodge ไปติดเฉยเลยแล้วลงก็คือลงมากันหมดเลยนะ แล้วก็ยิงอยู่นั่นน่ะ นี่ skill นี้ค่อนข้างไกลนะแต่ว่าเราถูกลบ buff ไอ้นี่นะเพราะว่าเราไปโดน skill หนึ่งของไออุซปฝั่งนู้นไง เราเลยโดนลบพลังโจมตี โอเค เดี๋ยวกันธงก่อน อะไรอะ ping เหรอนี่นะนี่นะนี่ไงเดี๋ยวก็ยิงโอเค ping หรือ bug วะ โอเค เดี๋ยวเราไปธงบีไปป่วนดีกว่า เราเป็นสายโล่ที่ป่วนมากๆแล้วเราก็ยิงอ่ะ เอามันเคาน์เตอร์แล้ว skill เนี้ยมันออกช้ามากนะ ชิริวมาแล้ว เฮ้ยขอบูทนี่หว่า อย่า หนีเข้ามาอยู่ในนี้ <laughs> เอ้เรียบร้อยกระเด็นแต่ว่าไม่มี damage เลยนะเอาเรียบร้อยอีโซตายเฉยเลย <laughs> ตายด้วย skill หนึ่งผมเนี่ยนะให้ตายเถอะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปธงกลางดีกว่านะเดี๋ยวเรา หา save ตัวก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นมา เฮ้ยโหกระตุก อ่ะ นี่ไงกระเด็นไปดินั่นแหละ เป็นตัวที่แบบโคตรจะป่วนจริงนะ ตัวนี้ แล้วก็ยิง ใช้เวลางานอุ้ย 5,000 ใช้เวลางานอุ้ยอ่ะเอ้ยโดฟาเมงโก้โดนตก โดนแบบโดนผมยิงแล้วตกไปข้างล่างเลย skill นี้ง้างค่อนข้างนานนะแต่ว่ามันไกลไง โอเคถ้าเพื่อนอะไรอ่ะ มาให้เข้ามา อ้าวอันนี้เพื่อนเราเหรอ โอเคขอบคุณมากที่ทำให้ล้มก่อนไอรอ เฮ้ยลุกโคตรนาน ยิง ง้างนานแล้วไงโหเราน่าจะยิงตอนที่มีบูทป่ะ นี่ไง อะไรอ่ะเรียบร้อยเด้งดึงเฮ้ยเอาเรียบร้อยกูอยู่ในธงไว้ ขายในธงไว้ ชนะเฉยได้ตัวไม่ป่วนจริง แบบกันธงได้ค่อนข้างดีนะเป็นสายโล่ตัวแรกที่แบบมี skill ที่ระยะไกลไม่ใช่ตัวแรกหรอกก็คงแบบเป็นตัวที่ละครที่แบบค่อนข้างป่วนนะ ผมชอบตรงที่ว่า ไอ้ skill ที่แบบเด้งดึงอ่ะมันดูตลกดีนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยนะ โอเค เราได้ stage บาติเอนะครับ เราเป็นสายโลกคนเดียวในทีมนะ ไอพวก ผมเห็น EX ทีไรเนี่ยผมหวั่นๆว่าจะเป็นโปรนะเพราะว่าส่วนใหญ่คลิปที่เห็นโปรคนเนี่ย จะเป็น EX เนาะถ้าไม่ EX ก็จะเป็นแบบไอ้บิ๊กมัมที่ปล่อย skill ซดรัวๆเนี่ยแบบมันติดช็อตอะมันโคตรน่าเกลียดอะ เราอยู่ยุคที่แบบโปรระบาดข้างหนักอะเหมือนกับโควิดที่ระบาดเลยตอนเนี้ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่เซิร์ฟ global นะ ญี่ปุ่นนะไม่มีญี่ปุ่นอะ มันเป็นเซิร์ฟหลักของเขาอะแม่งไม่สนใจ global เลยนะมันพูดตรงๆโอเค ถ้าเราจะโดนไอโอเด้ง แย่งก็ไม่แปลกอะ เพราะว่าแม่งเร็วด้วย แต่เราก็ต้องทำหน้าที่สายโลไปก็คือใช้เก็บธงไปก่อน เผื่อฝั่งข้ามมันมาหล่อยอย่างเงี้ยเรามีโอกาสแบบ กลับมากันธงได้ง่ายเพราะว่ามันจะใช้เวลาในการดึงธง ที่แบบช้าขึ้นเนาะ อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยมันร้อนเนาะอากาศประเทศไทยนะต้องเข้าใจกันด้วยนั่นไงแม่งดิ่งมานี่เลย มันทำเพื่ออะไรอ่ะ ไป เอาเดินติดอีกดีเหมือนกันเว้ย ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรนะสเต็กแมนเก็บไอ้นี่ไปแล้วชิริวไปแล้ว ชิริวนี่เป็นตัวละครที่แบบฆ่าสายวิ่งได้สบายๆนะแต่กลับกลายเป็นสายวิ่งข้ามแทน ทั้งที่มีลูฟี่นี่นะ แล้วก็ง้างโบ้งกระเด็น2อะคือ skill นี้เป็น skill AOE แบบ กว้างนะ ผมว่ามันกว้างเลยอะเพราะว่ามัน โดน2ตัวนะดึงธงดิ มองไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยตรงใหญ่เกินไปอะ เห็นนะ skill นี้ผมก็ชอบนะเห็นว่ามันแบบมีการโค้งๆตาม <laughs> อะไรอะสเน็กแมนมันฆ่า EX ได้อะอะไรวะน่ะ ตำนานเลยเนี่ย ไอคาวามัสึ ทำมันล้มโอเคดีนะกูไม่ยิง skill 2เข้าไปชนะง่ายนะโอเด้งมันเล่นเป็นนะแต่ว่า จะบอกว่าดึงธงแรกมึงยังไม่เป็นนะ ไหนดูดิ หงางโดนไป 7,000 นะไม่ตายนะไอ้รอมันมีเลือดเหรอ นี่วางดักแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยบ้านเราโดนดึงอ่ะ นัวนัว นัว นัวนัว โอเคเราให้เขาดึงไปนะเราจะได้ไม่ต้องจบเร็วนะ นัวนัวนัว นัวเฮ้ยระเบิดเอ้ยนี่ไงติด ล้มก่อน โอเคเราอยู่ในธงละเราค่อนข้างจะถึกนะถ้าอยู่ในธงอะสายโลอะ นี่มันขึ้นมาดิ เฮ้ยมันขึ้นมาเลยมันขึ้นแบบอันนี้เลย อะไรอะ มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ อุ้ยมันมีบูทมันมีบูท นี่ไงมีบูทเหรอมีเฮ้ยทำมันล้มทำไมอะชิริวชิริวนี่แบบตีพวกสายหมัดไม่ค่อยจะเข้าเลยนะแต่ถ้าเป็นสายวิ่งแล้วก็โอเคเลยอะ นี่ไงเด้งดิ่งไหมกูตายเลยเราต้องรีบไปก่อนบูทเราจะขึ้นนะแล้วเราต้องเนี่ย36 วิเนี่ยเราก็เกิดข้ามสองข้ามได้เราชนะนะเว้ยจริงนะเพราะว่า กว่าเขาจะเดินมาตรงกลางอะไรเงี้ยใช้เวลานานมากๆผมรอบูทแล้วผมจะยิงเลย ยิงไปเลยยิงอุ้ยถึงด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วมันโคตรไกล เดี๋ยวผมกันไว้ก่อนนะ skill นี้เป็น skill ที่ อุ้ยกูโดนด้วย นั่นแหละ อันนี้ก็ยิงไปโดนนั่นนะเมื่อกี้เขาโดนนั่นน่ะ โหเราไม่ทำอะไรเลยนอกจากแบบต่อ skill อะคือเบามากเพราะว่าเราไม่ได้ up skill เลยอย่างที่บอก เราไม่ได้ up skill เลย อ่ะ drop แล้ว โอ้โหไม่ทันด้วย คือ skill เราอาจจะเบานิดนึงเพราะว่าผม up แค่ เลเวล3กับเลเวล2นะ skill 1กับ skill 2นะ skill 1กับเลเวล2 skill 3เฮ้ย skill 3เฉยเลย skill 2ก็จะเลเวล3นะครับมันอาจจะเบานิดหนึ่ง โอเค ตาเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ฆ่าเลยเว้ยแต่ว่าแต้มแม่งเด้งไป 5,000 อ่ะคือแบบโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ฆ่านะเว้ย คือตัวเนี้ยเป็นตัวกันธงที่ค่อนข้างป่วนนะครับผมบอกเลย skill 1 cooldown ค่อนข้างเร็วนะถ้าเรา up skill ตันนะอันนี้ผมยัง up ไม่ตันแค่นั้นเองก็เลยมันนานนิดนึง และอาจจะเบาด้วย โอเค อันนี้ผมใส่เหรียญที่แบบต้นเกมมันเอามาให้นะแชงกับไอลูฟี่อ่ะ หลายๆคนสาระคงเขาต้องการแบบว่าเนี่ยแนะนำตัวละครนี้ใส่เหรียญอย่างนี้หน่อยหรือเปล่าผมจะบอกว่า ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยผมอาจจะแบบแนะนำเหรียญเก่าๆที่เป็นอีเวนต์อ่ะ ไม่ได้นะเว้ยเพราะมันหาไม่ได้แล้วแต่ผมแนะนำได้อย่างเดียวคือเหรียญ3ลูฟี่เว้ย นั่นแหละ3ลูฟี่ถ้าใครมีเหรียญลูซี่เดโรซ่าผมบอกเลยว่าหาเบลแมนหา แล้วก็หานะลูฟี่รออ่ะไอ้ลูฟี่ที่เป็น แชมเบลอ่ะนั่นแหละลูฟี่เดโรซ่าหมัดเรดฮอคอ่ะ3เหรียญเนี่ยผมบอกเลยอย่าง god อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เฮ้ยฟันไม่เข้าเลยเนี่ยมันไม่ได้เราไม่ใช่สายวิ่งอ่ะ อุ้ย อุ้ยแย่ละ แย่ละ โอเคโอ้ไอ้โจ๊ดมันผลักออกนั่นน่ะ กระเด็นไปซะ เอาแล้วมุมกล้องกูสะบัด เอาแล้วใครดึงกันแน่วะ ดูผมกันธงแบบสุดชีวิตอ่ะ โอ้โหดูดิไอ้โจ๊ดมันมีแต่ skill แบบ knockback อ่ะ มันมีเคาน์เตอร์แน่เลยวะ เอามาเคาน์เตอร์กูด้วยแล้วเพื่อนไปไหนวะเนี่ย มันอยู่กับผม2ตัวเลยเว้ยมันตีไม่เข้าเลยอ่ะ เอาไปหมดแล้วอยู่ก็ไป ไปไม่จากกันเลย อยู่ก็ไปผมงงนะเนี่ยสู้ผมไม่ไหวเหรอ โอเคเราก็ทำหน้าที่เราต่อไปใช้เกียรติธง ธงกลางนี่เป็นจุด สำคัญเลยนะพลิกเกมเนี่ย แต่จริงๆมันก็ทุกธงแหละแต่ว่าธงกลางนี่จะเป็นธงที่แบบนัวที่สุดแล้ว มันขึ้นมา1ตัววะเอาเพื่อนเรานี่ว่ะกูจะเตรียมรอยิงอ่ะ ธงบ้านเราโดนลุมนะเราต้องมาช่วยเพื่อนเราเป็น แล้วมันคือลงมามึงจะสะบัดทำไมวะ เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง อะไรอ่ะหูตายเลยตายเลยทีเดียวพอ อ๋อไอ้นี่มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้ตายเลย บูทมา มาดิ่งเข้ามาเข้าดึงธงดินั่นแหละเข้ามามี skill เด้งดึงอยู่เข้ามาเลย เรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหตายเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันอยู่3ตัว อะไรวะน่ะ ลุ้นแทบตายโอเคตาท้ายก็แพ้ไปนะครับแต่ผมได้ที่1นะเพราะว่ายืนแบบยืนนานมากแต่ ท้ายเกมคืออะไรอะโดนต่อยตายเลยอะแรงมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นสายสีแดงด้วยก็ได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับก็น่าจะ ต้องขอลากันไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยหิวข้าวแล้วครับไม่ไหวแล้ว โอเคบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าถ้าเกิดแบบ ตู้สเต็ปตัวที่2มาอาจจะสุ่มให้ดูนะครับแล้วก็อาจจะรีวิวให้ดูด้วยเนาะโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายนะ
狙って恋してクラクラに愛されたいから優等生になって心はバラバラに。でもこんなにこんなに溶け込むカメレオン。またボロボロになっちゃって。